ตะขอเบ็ดพร้อมหัวจิ๊กสำหรับเหยื่อยางโคตรคุ้มเลยครับสำหรับเซตนี้เพราะในถุงนี้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้นกับราคาเริ่มต้นเพียงแค่หลักสิบเท่านั้นเองครับเอาใจสายกระพงบ่อกระพงวังหรือว่าจะเป็นงานปลาช่อนนี่ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดสำหรับการใช้ควบคู่กับเหยื่อยางงานใต้น้ำตัวตะขอเบ็ดผลิตจากวัสดุเหล็กกล้าที่มีความแข็งและมีความคมมากหัวจิ๊กหลอมตะกั่วทรงกลมพร้อมกับการทำก้านให้เป็นเงี้ยงไว้สำหรับการยึดกับตัวเหยื่อยางสำหรับในถุงนี้น้าหนวดเลือกใช้ขนาด ห้า กรัมครับซึ่งเป็นขนาดยอดฮิตในตะกร้าสินค้าโดยวิธีการใช้งานไม่ยากเลยครับมันมีเอาไว้ใช้คู่กับเหยื่อยางโดยเฉพาะเริ่มจากการหาเหยื่อยางตัวเหมาะๆที่ทุกคนชอบต่อไปก็วัดระยะสักเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มเกี่ยวเข้าไปตามระยะที่เรากะไว้สุดท้ายแทงตะขอเบ็ดให้โผล่ขึ้นมาด้านบนลักษณะแบบนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับอีกหนึ่งอุปกรณ์ทีเด็ดสำหรับการเกี่ยวเหยื่อยางเพชฌฆาตงานใต้น้ำเซ็ตสุดคุ้มมีให้เลือกหลากหลายขนาดหนึ่งกรัมสองกรัมสามกรัมห้ากรัมเจ็ดกรัมสิบกรัมสิบสี่กรัมและยี่สิบกรัมทั้งหมดที่ว่ามาเท่านี้ก็ถือว่าครอบคลุมสำหรับการนำไปใช้กับขนาดเหยื่อที่ทุกคนชื่นชอบแล้วครับเซ็ตสุดคุ้มสำหรับเพชฌฆาตงานใต้น้ำตะขอเบ็ดพร้อมหัวจิ๊กสำหรับงานปลายางลุยกันได้เลยครับ